สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมครับกับช่อง The Jack Soccer ครับวันนี้ครับก็มีฟุตบอลนะครับลงทำการแข่งขันกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับได้ลงเตะกันเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็เอาใจสาวกพรีเมียร์ลีกเป็นพิเศษครับเราจับให้ 3 คู่ที่มีทั้งหมดเลยครับวันนี้นะไม้1ไม้2ไม้3เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดนะครับแต่ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์นะครับวันนี้เราลองมาดูนะครับรีวิวนะครับผมที่ผ่านมากันก่อนดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันมั่งนะครับเรามาดูรีวิวที่เราให้ไป 4 วันที่ผ่านมาครับวันที่ 27 มีนาคมนะครับบาซ่าครับชนะโอซาน่าไป 3-0 คู่นี้ก็ถูกนะครับแล้วก็บาซ่าหญิงนะครับถล่มบวกไป 6-1 ครับคู่นี้ก็ให้ถูกครับแล้วก็เชลซีหญิงเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้หญิงครับคู่นี้เชลซีฮะชนะไปได้ 2-1 ก็ทายถูกนะครับส่วนฟุตบอลวันที่ 28 มีนาคมครับราชบุรีครับชนะประจวบมา 3-2 คู่นี้ผมก็ให้ถูกนะครับแล้วก็เซเลโซโอซาก้าครับเสมอกับอูราวะเรดครับ 1-1 ครับคู่นี้ผมก็ทายว่าเสมอนะครับก็ถูกเหมือนกันนะครับแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับชนะโบคุมไป 3-1 คู่นี้ผมก็ถูกนะครับแล้วก็วันที่ 29 มีนาคมครับมาดริดครับชนะเลกาเนสมา 3-2 คู่นี้ผมก็ให้มาดริดนะครับก็ถูกครับบาเยิร์นครับชนะซัมเปาลีไปได้ 3-2 ครับคู่นี้ผมก็ถูกนะครับส่วนไบรตันครับเสมอครับกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 0-0 คู่นี้ผมทายผิดนะครับคิดว่าทางด้านของไบรตันชนะไปนะฮะแล้วก็คู่ของวันที่ 30 มีนาคมครับเปสตันนอตเอ็นครับแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป 0-2 คู่นี้ผมก็ทายถูกนะครับแล้วก็บอร์นมัธครับแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-2 นะฮะคู่นี้ผมทายผิดนะครับผมทายว่าบอร์นมัธจะชนะนะครับและคู่สุดท้ายครับนาโปลีครับเจอกับทางด้านของเอซีมิลานครับ
คู่นี้ครับผลปรากฏว่านาโปลีครับชนะเอซีมิลานไปได้2-1นั่นเองนะครับคู่นี้ผมก็ให้ถูกนะครับผมนี่ครับ12 คู่นะครับ4วันที่เราให้ไปครับถูกนะฮะไป10ผิดเพียงแค่2ครับนี่คือวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกนะครับผมจากทางหลังบ้านเรานะครับผมที่มีทีมงานเฉพาะกิจนะครับผมใครนะครับผมที่ต้องการนะฮะไม่ว่าจะเป็นบอลสเต็ปบอลเดี่ยวนะครับผมรับรองฮะแตกแน่นอนครับฟันธงครับผม
เป็นไงครับผลงานของ The Jack Soccer ครับไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับนี่คือข้อมูลเชิงลึกและก็การวิเคราะห์นะครับผมเจาะลึกจากทีมงานหลังบ้าน The Jack Soccer นะครับเป็นไงครับเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าพวกเราไม่หมูนะครับโอเคฮะสำหรับใครนะครับที่ดูผลงานเรานะครับผมและชื่นชอบอยากได้นะครับผมข้อมูลเชิงลึกและก็บทวิเคราะห์นะครับผมแบบเจาะลึกแบบ Exclusive นะครับหรืออยากได้ตัวเด็ดตัวดังนะครับผมที่เด็ดของเราจริงๆนะครับแอดมาที่ไลน์บ้านเขียวที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะแอดไลน์ ID ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใด เราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับ
และใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับ add ไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเดอะแจกซอคเกอร์นะครับ
โอเคครับและกิจกรรมนะครับผมประจำเดือนเมษายนนะครับก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับกติกาและของรางวัลจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เดอะแจกซอคเกอร์แม่นจริง แจกจริง ของจริง วิเคราะห์แม่นยำ กับข้อมูลเชิงลึกและทัศนะเด็ดๆในแต่ละคู่
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก FC ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับหรือคู่ที่3นะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ1ชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ10ท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่10ท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรี1ตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ FC ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่3สกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปดูนะครับบทวิเคราะห์นะครับผมที่เราให้มา3คู่3ตัวนี้วันนี้นะครับวันนี้ฮะวันที่1เมษายน 2568 ครับคู่ที่เราเลือกมานะครับวูฟครับเจอกับทางด้านของเวสต์แฮมครับแล้วก็อาร์เซนอลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสัวฟูแล่มครับและคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ไฮไลท์ของงานครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็ไปฟังบทวิเคราะห์คู่ที่1ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันดีกว่าครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับเจอกับเวสต์แฮมครับคู่นี้ครับจะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 01:45 น.นะครับอันดับตารางคะแนนล่าสุดนะครับเจ้าบ้านวูฟฮะแข่งไปแล้ว29 นัดครับชนะ7เสมอ5แพ้17ยิงได้40เสีย58มี26คะแนนอยู่อันดับที่17ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมครับแข่งไปแล้ว29 นัดครับชนะ9เสมอ7แพ้13ยิงได้33เสีย49มี34คะแนนอยู่อันดับที่16ของตารางนะครับ Head to Head ที่เคยเจอกันมาทั้งหมด15 ครั้งหลังสุดไม่มีเสมอเลยครับมีแต่ผลแพ้ชนะวูฟครับสามารถชนะไปได้7ครั้งส่วนเวสต์แฮมครับชนะไปได้8ครั้งและล่าสุดครับเป็นเวสต์แฮมที่เปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้2-1เมื่อวันที่10ธันวาคมปีที่ผ่านมานี้เองนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านวูฟครับเพิ่งชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันมา 1-2 เสมอเอเวอร์ตันมา 1-1 แพ้บอร์นมัธในการดวลจุดโทษนะครับไปนะครับผมในศึกฟุตบอล FA ครับนะครับแล้วก็แพ้ทางด้านของฟูลแลมครับมา
1-2 แล้วก็ชนะทางด้านของบอร์นมัธนะครับผมมา 1-0 ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ5นัดหลังสุดของวูฟครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับส่วนทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเพิ่งเสมอกับเอเวอร์ตันมา 1-1 แพ้นิวคาสเซิลมา 0-1 ชนะเลสเตอร์ซิตี้มา 2-0 ชนะอาร์เซนอลมา 1-0 แล้วก็แพ้ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดมา 0-1 5 นัดหลังสุดครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ฟอร์มพอๆกันนะครับส่วนภาพรวมนะครับผมของทางด้านวูฟครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับไม่มากเท่าไหร่ครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ตัวหลักนะครับสำหรับวูฟเนาะทางด้านของวูฟครับก็ต้องหวังพึ่งนะครับผมกองหน้าตัวเก่งอย่างทางด้านของเยเกนสแตรงลาเส้นนะครับผมที่ทำไปแล้ว9ประตูจากการลงเล่น 27 นัดและอีกคนหนึ่งครับดาวซัลโวของทีมครับกุนย่านั่นเองนะครับลงเล่นไปแล้ว 26 นัดกับผลงาน 13 ประตูครับแล้วก็ทางด้านของรายันอิสนอรีนะครับผมทำแล้ว 3 ประตูนั่นเองนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับเราไปดูกันบ้างดีกว่าครับเวสต์แฮมครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆครับอย่างทางด้านของอันตานิโอครับแล้วก็ทางด้านของนิคลัสฟูครุกนะครับแล้วก็ทางด้านของวลาดิเมียร์โคฟัตนะครับแล้วก็เวสต์แฮมครับแกนพอตเตอร์ครับก็ต้องหวังพึ่งทางด้านของจารอดโบเวนครับที่ทำไปแล้ว 7 ประตูกับ1แอสซิสต์ครับโทมัสโชเชกครับที่ทำไปแล้ว 7 ประตู แล้วก็ทางด้านของลูคัสปาเลวาครับกองกลางเพลย์เมเกอร์ชาวบราซิลเจ้าของผลงาน 4 ประตูกับอีก2แอสซิสต์นั่นเองนะครับนัดนี้ฮะดูแล้วฮะสูสีฮะคู่คี่มากครับแต่ว่าผมฮะยังชอบความเก๋าทางด้านของตัวผู้เล่นหลากหลาย แล้วก็ชื่อชั้นเนี่ยดูดีกว่าทางด้านของวูฟเล็กน้อยนะฮะผมให้เครดิตทางด้านของเวสต์แฮมครับจับเฉือนชนะนะครับผมไปได้0-1นั่นเองนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่ 2 กันดีกว่านะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลครับเจอกับทางด้านของฟูลแลมครับคู่นี้ครับก็จะเตะกันในเวลา 1:45 นของบ้านเรานะครับคู่นี้ฮะอันดับตารางคะแนนครับอาร์เซนอลครับแข่งไปแล้ว29 นัดครับชนะ 16 เสมอ 10 แพ้ 3 ยิงได้ 53 เสีย 24 มี 58 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 2 ครับส่วนฟูลแลมครับแข่งไปแล้ว29 นัดครับชนะ 12 เสมอ 9 แพ้ 8 นะครับยิงได้ 43 เสีย 38 มี 45 คะแนนอยู่อันดับที่ 8 ของตารางนะครับคู่นี้ครับ Head to Head ที่เคยเจอกันมาทั้งหมด 15 ครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นอาร์เซนอลชนะไปได้ 8 ครั้งเสมอกัน 5 ครั้งและฟูลแลมชนะไปได้ 2 ครั้งนะครับและล่าสุดครับเสมอกันมา 2-2 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับเพิ่งเปิดบ้านชนะเชลซีไป 1-0 แล้วก็เสมอกับ PSV ไอโอเฟนในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา 2-2 นะครับแล้วก็เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา 1-1 แล้วก็ชนะทางด้านของ PSV ไอโอเฟนนะครับผมในนัดแรกมา 1-7 แล้วก็เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์มา 0-0 5 นัดหลังสุดครับชนะ 2 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนฟูลแลมครับเพิ่งแพ้คริสตัลพาเลซมา 0-3 ชนะทางด้านของสเปอร์มา 2-0 แล้วก็แพ้ทางด้านของไบรตันมา 2-1 ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในจุดโทษศึกฟุตบอล FA ครับนะครับผมแล้วก็ชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ครับผมมา1-2 5 นัดหลังสุดครับชนะ 3 แพ้
2 นะครับส่วนความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับเริ่มจากทางด้านอาร์เซนอลก่อนเลยครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บตัวหลักค่อนข้างเยอะครับซาก้านะครับแล้วก็โทมิยาสุก็ยังคงบาดเจ็บอยู่รวมทั้งไคฮาแวร์ตด้วยนะครับแล้วก็ยังมีที่เจ็บเพิ่มเติมจากการลงเล่นทีมชาตินะครับผมก็อย่างทางด้านของริคาโดครับคาราเฟเรริโอนะครับผมก็ยังบาดเจ็บอยู่นั่นเองนะครับส่วนนอกนั้นครับลงสนามเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นด้านของกาเบรียลมาเตเนลลี่ครับแล้วก็กองหน้าครับก็ยังต้องใช้ทางด้านของมิเกลโมเรโนเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ยังต้องใช้ทอสซาครับแล้วก็โอเรกาโทมัสปาเต้ครับผมยิงเป็น11ผู้เล่นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับส่วนด้านของฟูลแลมครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บเล็กน้อยครับส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ผู้เล่นแนวรุกหรือว่าตัวหลักนะฮะก็ฟูลแลมครับก็ต้องหวังพึ่งกองหน้าตัวเก่งอย่างลาอูกิมิเนสครับที่จะมีทางด้านของอาเล็กอีโวบี้นะครับผมที่จะมาเป็นสนับสนุนในแนวรุกรวมทั้งยังนั่งมีทางด้านของโรดิโกมูนิสนะครับผมเจ้าของผลงานทำแล้ว6ประตูนั่นเองนะครับนัดนี้ฮะใจผมก็ชอบทางด้านของฟูลแลมเนาะเพราะว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ธรรมดาเลยถึงแม้จะพลาดในการแพ้กับพาเลซไปก็ตามนะครับแต่ว่าสถิติที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับการเป็นทีมเยือน5นัดหลังสุดของฟูลแลมเนี่ยชนะไปถึง4แล้วก็แพ้เพียงแค่1นั่นเองนะครับนัดนี้ฮะผมขอชี้นะฮะว่าคู่นี้เนี่ยจะเสมอครับอาร์เซนอลจะสรุปเสมอครับผมสกอร์นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น0-0นั่นเองนะครับเราไปต่อกันที่คู่สุดท้ายกันดีกว่าครับวันนี้ครับ Nottingham Forest ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ฮะจะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 2:00 ตรงของบ้านเรานะครับอันดับตารางคะแนนครับเจ้าบ้านฟอเรสต์ครับแข่งไปแล้ว29 นัดนะครับชนะ16 เสมอ 6 แพ้ 7 ยิงได้49 เสีย35 มี54 คะแนนอยู่อันดับที่ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีกครับส่วนแมนยูครับแข่งไปแล้ว29 นัดนะครับชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 12 ยิงได้37 เสีย 40 มี 37 คะแนนอยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนนะครับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาทั้งหมด 8 ครั้งเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไปได้ 2 ครั้งแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปได้ถึง 6 ครั้งครับและล่าสุดครับเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับที่ทำได้ดีกว่าบุกมาชนะแมนยูถึงถิ่นครับ2-3 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยครับแล้วก็โชว์ผลงานครับชนะนะครับผมนัดล่าสุดนะครับผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ FA ครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับนัดนี้ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับไม่มีสิทธิ์เลือกมากครับก็ต้องเข็นนะครับผมคริสวูดครับแล้วก็ทางด้านของแอนโทนีเอเลงกานะครับผมแล้วก็ทางด้านของมอร์แกนกิฟไว้ครับผมลงเล่นเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงเหมือนเดิมนั่นเองนะครับส่วนแมนยูฮะผู้เล่นบาดเจ็บก็มีเยอะครับลูคชออีแวนครับบันยินเดียครับลิซันโดมาติเนสครับอามัดครับคอบบี้ไมนูครับแล้วก็โยโรครับก็ยังบาดเจ็บอยู่แน่นอนครับผู้เล่นแกนหลักนะครับผมที่คาดว่าจะลงสนามก็มีทางด้านของบูโน่เฟรนันเดสนะครับกานาโชครับแล้วก็ทางด้านของเซิร์กเซ่ครับลาสมุสฮอยลุนครับโทมัสเดลิกครับแล้วก็ทางด้านของมานูเอลอูกาเต้ครับก็จะลงเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงเหมือนเดิมคู่นี้ฮะต้องบอกว่าสูสีคู่คี่มากๆครับเราลองมาดูสถิติ5นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเพื่อประกอบการตัดสินใจกันก่อนดีกว่าครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ5นัดหลังสุดครับเพิ่งจะชนะจุดโทษนะฮะต่อไบรตันมานะครับผมผ่านเข้ารอบ FA ครับไปที่เรียบร้อยชนะทางด้านของอิปสวิชมา 2-4 แล้วก็ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มา
0 แล้วก็ชนะทางด้านของอิปสวิชทาวน์ครับในศึกฟุตบอล FA ครับในการโดนจุดโทษมานะครับแล้วก็เสมออาร์เซนอลครับมา 0-0 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง 4 เสมอ 1 ครับส่วนแมนยูครับชนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้มา 0-3 ชนะทางด้านของเรอัลโซซิดัดในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกมา 4-1 เสมออาร์เซนอลมา 1-1 แล้วก็เสมอกับเรอัลโซซิดัดมา 1-1 ในนัดแรกนะครับแล้วก็แพ้จุดโทษให้กับฟูลแลมมานะฮะ5นัดหลังสุดครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 คู่นี้ฮะสูสีคู่คี่มากๆครับแต่ผมคิดว่าฮะเจ้าบ้านอย่างฟอเรสต์ครับฟอร์มร้อนแรงกว่าครับจะเปิดบ้านฮะเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้นะครับด้วยสกอร์2-0 นั่นเองนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้ฮะก็คือบทวิเคราะห์นะครับผมประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็จัดขัดก็สวนได้เราไม่ว่ากันครับนี่คือข้อมูลเชิงลึกที่เราเอามาวิเคราะห์และก็เป็นชนะของทางแจกที่ให้เพื่อนๆไปประกอบการตัดสินใจกันเอาเองนะครับเรามาทบทวนบทสรุปในวันนี้ก่อนดีกว่าครับวันนี้ฮะที่เราให้ไปครับทางด้านของบูฟครับจะเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมไป 0-1 แล้วก็อาร์เซนอลครับจะสะดุดเสมอกับฟูลแลมไป 0-0 และคู่สุดท้ายครับคู่ไฮไลท์ของงานครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้2-0 นั่นเองนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้ครับก็คือฟุตบอลประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะแอดไลน์ ID ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับ
และใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับ add ไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเดอะแจกซอคเกอร์นะครับ
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก FC ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ
นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
คู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ1ชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ10ท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่10ท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรี1ตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ FC ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่3สกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ